สวัสดีครับพี่น้องคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตย ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศครับพบกับ รายการ ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดงโดยผมพรส นะครับมาทำหน้าที่ ดำเนินการ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับวันนี้น่าจะได้พูด ถึงเรื่อง สงคราม ยังไม่ประกาศสงครามใช่ไหม สงครามไทยเขมรครับ นะการต่อสู้กันทางการทหาร ระหว่างกัมพูชากับไทย ในมุมมองของ ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดง โดยผมรถจะทำหน้าที่นั้น ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง ผู้ติดตามรับชมรายการได้ให้การ กดติดตามนะติดตามรายการนะกด Subscribe กด แชร์กดแสดงความเห็นด้วยครับ วันนี้มาเร็วนิดนึง เพราะว่ามีภารกิจครับวันพรุ่งนี้ก็วันรัฐธรรมนูญด้วย วันนี้เป็นวันที่ จะทำจะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ วันนี้เป็นครั้งที่สามสิบสามครับสองปีมีครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็องค์พระประมุข ก็จะเสด็จนะพระเจ้าอยู่หัว กับพระราชินีจะเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดครับวันนี้ ก็รอติดตามแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างพิธีเปิดจะอลังการจะยังไงก็ต้องดูกันต่อไป ก็อย่าลืมครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการ ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดง ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดท่านในประเทศเรานะฮะ ท่านแจ้งผลการรับฟังนิดนึงว่ารับฟังรับชมภาพชัดเจนดีไหม อยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านได้ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน subscribe ด้วยกันนะช่วยกันกดติดตาม สนับสนุนรายการครับยังไม่มีสินค้ามาขายครับ <laughs> พี่น้องอยู่ต่างประเทศครับพี่สาวจากฟินแลนด์มีจากเยอรมัน นะฮันโนเวอร์จากฝรั่งเศสอังกฤษก็มีครับ ขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้มามาเร็วหน่อยต้องกราบขออภัยด้วย มีงานต้องทำต่ออีกนะ คือพยายามจะไม่พูดถึงสามสิบนาทีเนาะจะได้ฟังจบเป็นเรื่องไปดีกว่าวันนี้พูดเรื่องกัมพูชา กับไทยรบกัน ให้ท่านได้ติดตาม แนวคิดที่ เราจะไปเปรียบเทียบมากับนักวิชาการกับ คนที่เขาอยู่ในแวดวง ได้เลยครับนะคนเสื้อแดงคิดยังไงเรื่องนี้ ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแทนคนเสื้อแดงนะไม่เป็นทางการเป็นส่วนตัวของผมพรสครับ กับเรื่อง การ เป็นศัตรูกันการต่อสู้กัน ระหว่างไทยกับเขมรหรือไทยกัมพูชาเนี่ย ครับ ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดง เราอยากอยู่ กับ เพื่อนร่วมชาตินะกับเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่เฉพาะกัมพูชานะครับ ทุกประเทศในอาเซียน นะรวมถึงชาวโลกด้วยอยู่กันอย่างสันติวิธีอยู่กันอย่าง มีความสุข ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ยุทธศาสตร์ ข้อสุดท้ายเลยครับว่าอยากให้ คนในชาติเรามีความสุข นะ อยากให้คนในชาติเรามีความสุขคุณอะไรเอ่ยทักทายเข้ามาเดี๋ยวนะคุณ พร้อมนะคุณพร้อมพลเหรอสวัสดีครับมาทักทายเข้ามา เราอยากให้คนในชาติเรามีความสุข กับการที่อยู่ในแผ่นดินไทยได้สัญชาติไทยเป็นคนไทย ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะอยู่ กับเพื่อนร่วมโลก ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มอาเซียนหรือ ประเทศอื่น อยากให้ อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างมีคุณค่ามีเกียรติยศ เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน นั่นคือสิ่งที่ รายการ ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดงทางช่องพรส Channel ที่ท่านกำลังชมอยู่เนี่ยอยากให้เกิดขึ้นให้มีให้เป็น ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดงอยากเห็น ประชาธิปไตยมั่นคง อยากเห็นประชาชนมั่งคั่ง อยากเห็นประเทศชาติรุ่งเรือง และสุดท้ายก็คืออยาก ให้คนในชาติเรามีความสุขตามอัตภาพของแต่ละคน สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีคุณค่าเกียรติยศศักดิ์ศรีภาคภูมิใจในตัวเอง นั่นคือสิ่งที่รายการ ยุทธศาสตร์คนเสื้อแดงทางช่องพรส Channel อยากเห็นอยากให้เป็นให้มี ครับเรายังหวังว่าเราอยากเป็นที่เสียบชาร์จความสุข ให้กับชาวโลกด้วยนะครับ ชาวโลกมีเงินมีทรัพย์สินมี วัตถุภายนอก ทำงานเก็บเงินมาเที่ยวบ้านเรามากินเหล้าเมายามา full moon party มาเฉลิมฉลองโน่นนี่นั่น พูดง่ายๆก็คือมากินขี้ปี้นอนประมาณเนี้ย แต่เราอยากให้มีความสุขมากกว่าหาความสุขทางกาย อยากให้เขามีความสุขทางใจด้วย เราอยากเป็นที่เสียบชาร์จความสุข ทางใจให้คนในชาติเราแต่วันนี้ จากเหตุการณ์ต่อสู้ระหว่างไทยกัมพูชาครับ นะ ล่าสุดเราเห็นข่าวเรื่อง กีฬา ซีเกมเนี่ย ก่อนหน้านี้กัมพูชาได้ถอนทีมออกไป ทีมฟุตบอลทีม อะไรหลายทีมครับที่เป็นทีมถอนออกไป ในขณะที่ไทยจัดทีมเรียบร้อย นะปรากฏว่าทำให้เสียแผนการวางแผนการแข่งขันด้วย แต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ยัง แข่งขันต่อยังส่งมาต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ก่อนหน้านี้ เราไม่คิดว่าจะมีการสู้รบกันบริเวณชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา แต่วันนี้การสู้รบเกิดขึ้น โดยกัมพูชาได้ยิง ปืนใหญ่เข้ามา ในหลายจังหวัดครับในหลายพื้นที่ด้วยตั้งแต่กองทัพภาคที่สอง มากองทัพภาคที่หนึ่งเลยครับ บ้านเรือนประชาชนถูก ไอ้จรวดหลายลำกล้อง นะที่ชื่อว่าอะไรนะ นะ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาโดนบ้านโดนอาคาร มั่วไปหมดเลยครับ แล้วก็กองทัพไทยก็ ที่ช่องอานม้าที่อุบลน่ะน้ำยืน มีทหารเราเสียชีวิตที่นั่น แล้วก็มีบาดเจ็บด้วย สุดท้ายก็ ทางฝ่ายความมั่นคงก็มีการ ประชุมปรึกษาหารือกัน วางเป็นยุทธศาสตร์เหมือนกัน ว่าสิ่งที่กองทัพต้องการวันนี้ จะต้องทำให้กัมพูชานั้น หมด อำนาจหมดบารมีหมด ฤทธิเดชที่จะทำอันตรายประเทศไทย นะการใช้คำพูดอย่างนี้ครับผมดูนิดนึง ว่าเขาใช้คำพูด ที่ดุลค่อนข้างจะ เอ่อ ค่อนข้างจะนั่นนิดนึงครับนะ ก็เดี๋ยวนะผมเห็นแล้วผมก็รู้สึก นะ บอกว่า เนี่ย ใช้คำว่าจะให้ กัมพูชาเนี่ยสิ้นสภาพ ที่จะ เป็นกองกำลัง ที่จะมีพิษภัยต่อประเทศไทย คือคำพูดของประเทศไทยเนี่ย ถ้าเป็นประเทศอื่นก็ดูรุนแรงมากเลย ว่าประเทศเรานั้น จะทำให้กองทัพกัมพูชาสิ้นสภาพ ที่จะมาทำร้ายคนไทยซึ่งปกติมันก็สมควรในฐานะเราเป็นคนไทยนะ แต่ถ้าประเทศอื่นๆก็คงจะคิดว่าโอ้โหประเทศไทย กล้าพูดคำนี้ว่าจะปราบปรามกัมพูชาให้สิ้นสภาพที่จะมาเป็นพิษเป็นอันตรายต่อลูกหลานต่อคนไทย คำนี้มันก็เลยเป็นคำที่ ทำให้เขมรผมคิดว่าฮึดมากเลยครับ ที่เราจะไปเล่นงานเขาจนสิ้นสภาพ นั่นก็หมายความว่าเกือบเกือบเหมือนกับว่าเราจะต้องไปยึดประเทศกัมพูชาเลยไหม จะต้องไปจัดการหัวเมืองต่างๆ กลับคืนมาเลยไหมหรือไปจัดการพนมเปญเลยไหม อย่างที่เราเห็นกันครับ นายฮุนเซนสั่งการมาทาง นักกีฬาหรือตัวแทนนักกีฬาเขาเนี่ย ว่าให้มาแข่งขันกีฬาในประเทศไทยต่อไป ผมน่ะเป็นห่วงครับ เพราะมี ข่าวว่า มีสายลับกัมพูชา แอบลักลอบเข้ามา บริเวณชายแดน จังหวัดพื้นที่ที่ ติดกับประเทศไทยตั้งแต่อุบลยันจังหวัดตราดครับ บางทีก็มาอยู่นานมากถึงกับมาแต่งงานกับคนไทย ที่แท้เนี่ยเป็นสายลับเป็นทหารคอยส่งข่าวให้ ที่ศรีสะเกษโดนจับได้ด้วย เพื่อส่งข่าวให้กับประเทศกัมพูชาหน่วยงานทหารได้รู้ว่าตรงไหนคืออะไรจะ จัดการกับเราได้ไง แต่สิ่งที่เป็นห่วงกว่านั้นก็คือว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะเกิดขึ้นวันที่เก้าธันวาคมนี้ นะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกับพระราชินีด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงเรื่องความปลอดภัยจะต้อง ดูแลขั้นสูงสุดเลยครับ นะต้องดูแลขั้นสุดเลย เพราะว่ามีกัมพูชาเข้ามา มีนักกีฬากัมพูชาเข้ามาเดิน มาเดินแหละมาเดินพาเหรดในสนามแข่งขันในการเปิดการแข่งขันด้วย เราไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงก็พูดกันไว้ก่อน ว่าต้องดูแลเจ้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยต้องเข้มงวดเรื่องนี้ ว่าความเป็นศัตรูกันระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย มันจะต้องยังไงต้องให้กัมพูชาเข้าไปไหม นะ จะต้อง ให้กัมพูชาเข้าไปเดินหรือเปล่า นะ เราไม่รู้จะเป็นยังไงเราก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะพูดคาดเดาไง ไม่สนับสนุนคน ไม่ ดีครับนะทุกคน ไม่คบหาครับ ได้ครับคือผมไม่อยากให้กัมพูชาเข้าไปในสนาม วันเปิดการแข่งขัน แต่เขาบอกว่าจะมีนางงาม มีนางงาม มีประกวดนางงามในประเทศไทยเหรอประกวดเวทีไหนไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้ติดตามเนาะ เขาบอกว่าคนถือป้ายเนี่ยจะเป็นนาง นางงามตัวแทนประเทศต่างๆที่มา แข่งขันในประเทศเรา จะเป็นคนถือป้ายสิบเอ็ดประเทศเลย ในอาเซียนนะครับ วันเปิดเนี่ย แต่ผมก็กลัวว่าไอ้พวกกัมพูชาเขมรเนี่ยเราเราคิดไว้ก่อนเนาะ ว่ามันจะก่อเหตุวุ่นวายในพิธีเปิดหรือเปล่ามันจะมีเหตุหรือไม่ เรื่องนี้ก็ฝากไว้ให้ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายที่ดูแลเวที หรือพื้นที่สนามเปิดอ่ะ จะเปิดตรงไหนครับเปิดที่ ราชมังคลาหรือเปล่า นะฝ่ายปานนี้ครับคงจะต้องดูกันเข้มข้นแล้ววันที่เก้าตั้งแต่หัววันหัวเย็นหัวค่ำก็จะถึงพิธีเปิด นะก็คงจะเพราะเหตุการณ์ต่อสู้ระหว่างไทยกัมพูชา คนกัมพูชาก็คงจะมีอารมณ์ มีความรู้สึก แต่คนไทยเราค่อนข้างจะ อาจจะบอกว่ามีวุฒิภาวะไม่อยากจะยอตัวเองนะ เราเห็นการแข่งขันกีฬาที่ประเทศกัมพูชาปีที่สองปีที่แล้ว นักกีฬาไทยครับแข่งกับกัมพูชา นักไอ้ผู้ชมที่เป็นกัมพูชาเนี่ยโห่ไทยครับ Thailand go out Thailand ออกไป Thailand ออกไป นั่นก็หมายความว่า พวกเขาผูกใจเจ็บประเทศไทย ผูกใจเจ็บนักกีฬาไทย ในการแข่งขันกีฬาซีเกมเมื่อสองปีที่แล้วที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ จะแข่งกีฬาอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่มีเชื้อของความไม่พอใจ ในหมู่คนกัมพูชาที่นายฮุนเซนสร้าง บ่มเพาะให้คนในชาติเขาเนี่ยเกลียดชังประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เราคือคนที่มาลุกลานเราคือคนที่มา ทำร้ายเขาโน่นนี่นั่น ก็ยังอยู่ในความรู้สึกจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกของคนกัมพูชาทุกวันเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในสมัยนายฮุนเซนนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว สมัยนายแตงหวาน สมัยโน่นนะครับไอ้พวกลูกทาสเล่นงาน กษัตริย์วรมัน มันไปอ้างว่าวรมันคือพวกมันแต่จริงๆแล้วมันคือกบฏที่มาเล่นงาน นะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าวันนี้ การดูแลความปลอดภัยในสนามกีฬาต้องมีครับ เวลาแข่งขันกันระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ยต้องดูแลความปลอดภัยเรากลัวว่าจะมีเหตุ อย่าให้เกิดเหตุ ไม่ว่าจะ ไอ้กัมพูชามันชอบก่อเหตุ ชอบก่อเหตุครับระวังไว้เลย เรื่องนี้ยังไม่มีใครพูดนะครับผมหยิบมาพูดก่อนเนี่ยอย่าให้กัมพูชาหาเหตุว่า คนไทยไปทำร้ายเขา ทั้งที่มาแข่งกีฬาแล้วก็มันจะมีข่าวไปทั่วโลก ไอ้พวกกัมพูชามันต้องการภาพนี้ต้องสร้างภาพนี้ให้เกิดขึ้น เล่นงานชื่อเสียง เล่นงาน คุณค่าความเป็นคนของคนไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความมั่นคงฝ่ายความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยตำรวจทหารที่ดูแลพื้นที่การแข่งขันเนี่ยจะต้องอยู่ในเรียกว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ปกติ สถานการณ์การแข่งขันกีฬาซีเกม ปีนี้ไม่ปกติครับ ไม่ใช่การแข่งขันปกติแต่เป็นการแข่งขันที่ เรากำลัง รบติดพันกับเพื่อนบ้านอยู่ด้วยเวลาเนี้ย นะเขายิงปืนมาเขายิงอาวุธมาเล่นงานเรา เราก็ เล่นงานเขาซัดติดพันมีคนตายมีคนเสียชีวิต ยึดพื้นที่กัน ไม่ใช่เรื่องเด็กเล่นขายของครับ จึงอยากฝากไปถึง ไม่ว่าจะเป็นนายกอนุทินชาญวีรกูลรองนายกธรรมนัส แล้วก็รัฐมนตรีที่ดูแลด้านการกีฬา นามสกุลอะไรสิริรัตยากร คนฉะเชิงเทราเนี่ยครับ ต้องดูแลเรื่องนี้ให้เข้มงวดกำชับเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลด้าน ความปลอดภัยและพวกการ์ดต่างๆที่ จะเข้ามาร่วมในพิธีเปิดมีใครบ้าง มีอุปกรณ์อะไรเข้ามาบ้างมี เหตุอะไรบ้างเราต้องดูนะครับเรื่องนี้ผมกำชับเรื่องนี้ผมอยาก ให้ไม่ใช่ว่าเหตุมันเกิดแล้วค่อยมาพูดทีหลัง นะเราก็เสียดายไม่ได้ครับเราต้องป้องกันไว้ก่อนอย่าให้เกิดเหตุ การแข่งขันกีฬาเที่ยวนี้มันจะต้องมีดราม่า ไม่รู้จะดราม่าเรื่องอะไร เพราะนายฮุนเซนสั่งมาแล้วว่ากัมพูชา จะต้องแข่งกีฬาต่อไป แต่ก่อนหน้านี้ที่มัน ที่มันถอนทีมไปน่ะกีฬาที่เป็นทีมน่ะ มันอ้างเหตุผลว่ามันจะไม่ปลอดภัยก็เลยถอนทีม แต่ว่าในตอนนั้นยังไม่มีการสู้รบกันด้วยยังไม่มีปัญหากันติดพันขนาดนี้เลย นั่นแสดงว่ามันรู้ล่วงหน้าแล้ว ว่ามันเตรียมการทหารขนอาวุธมาตรึงไว้ชายแดน บนบ่อนคาสิโนที่เป็นตึกร้างหลายตึก มันเอาพวกโดรนเอาทหารมาซ่องสุมไว้เต็มหมดเลย ที่จะเล่นงานกับไทย มันปะเหมาะ มันเป็นอะไรที่ผสมเหตุสมผลมากเลยครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาเนี่ยเราไม่อยากให้เกิด ว่า เราทำร้ายกัมพูชา ทำร้ายคนของเขาแม้เราจะไม่ได้ทำเองเผื่อพวกเขามาทำร้ายกัน แล้วก็ใส่เสื้อธงชาติไทย พูดไทยชัดเจนเล่นงานเขมรตะโกนแล้วก็มีตากล้องจับภาพเรื่องนี้ แล้วมันก็ส่งข่าวไปทั่วโลกว่าคนไทยเล่นงานเขมร สงครามกับกีฬาไม่ควรจะเกี่ยวข้องกันแต่มันก็เอามาโยงได้กว่าจะรู้ตัวเราก็สายไปแล้วเพราะตอนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขมรเจ้าเล่ห์ เขมรจอมเนรคุณเนี่ยมันเอามันไว้ใจไม่ได้ครับ นะไอ้ฮุนเซนมันให้เดินหน้าแข่งกีฬาเนี่ยให้ส่งคนมาเนี่ยเราก็กลัวว่าในทีมกีฬามันจะมีพวกทหารจะมีอาวุธ จะมีมา มาอะไรครับมาพบกับคนเขมรในประเทศไทย ที่จะทำโน่นนี่นั่น เราอาจจะพูดถึงว่าจะให้มันมา อาจจะก่อวินาศกรรมก่อเหตุให้เกิดความ วุ่นวายในประเทศเราก็ได้เรื่องนี้พูดไว้ก่อนครับอาจจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเตือนไว้ก่อนอย่าให้เกิดเหตุ อย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราค่อยมา มามาพูดกันทีหลังอีก นะเรื่องการแข่งขันกีฬาเนี่ยครับเราจะได้กีฬาจะได้เหรียญทองกี่เหรียญจะได้อะไรบ้าง ไม่ได้สนใจเลยครับเรื่องนี้ ไม่ได้เลยเพราะหัวใจของคนไทยนั้นอยู่ที่ โน่นแหละครับชายแดน นะระหว่างไทยเขมร เรามีเครื่องบินขึ้นเรามีซัดกันเรามีนั่นกัน ก็อาจจะพูดเป็นขยัก เรื่องนี้ครับ นะครับก็ให้พี่น้องได้ ได้รับรู้ได้รับทราบว่าผม สวัสดีครับนะคุณเล็กๆนะคุณเล็กพี่เล็กครับผมคุณราชาโกโก้สวัสดีครับคุณพิไลสวัสดีครับ นะ ก็อยากพูดถึงเรื่อง เหตุการณ์แข่งขันกีฬาเนี่ย วันเปิดวันที่เก้าธันวาคมอย่าให้มีเหตุ ที่ผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด เพราะชายแดนไทยเขมรกำลังติดพันกันอยู่ ทั้งทหารบกทหารเรือทหารอากาศวันนี้ตะลุมบอลกันอยู่ครับ เราไม่เจรจา ไม่ว่าจะเป็นนายทรัมป์หรือนายอันวาอิบราฮิมจะมาเป็นคนกลางก็ตาม อะไรจะเกิดขึ้นยังไม่รู้ครับวันนี้คนไทยก็ต้องรวมพลังกันไว้ก่อน สภาพแบบนี้ครับ วันนี้คุยเรื่องนี้ครับในช่วงนี้เทปนี้ครับ ครับสวัสดีครับ